อืม
ในการตื่นรู้ หากเรายังไม่ผ่านการเรียนรู้ในประสบการณ์ใด
การวนซ้ำจะดำเนินต่อไป
โปรแกรมเก่าๆใช้ควบคุมและจำกัดเรา จะดึงเราให้กลับมาวนซ้ำในประสบการณ์ที่เราไม่ต้องการนั้นอีก เรามาถอดถอนโปรแกรมเก่าและติดตั้งโปรแกรมใหม่กันเถอะปรับโหมดสู่เวอร์ชันที่สูงขึ้นทันที เมื่อเผชิญกับคลื่นต่ำให้เราตระหนักรู้ว่า เราเป็นใคร และขอเชื่อมต่อกับเวอร์ชันที่สูงขึ้นของเรามีสติไม่คิดตามโปรแกรมเก่า
ขุดรากถอนโคนด้วยการ เซ็ทซีโร่ คืออยู่ในค่าความเป็นกลาง
ก่อนอารมณ์ความคิดและตัวตนจะเกิดขึ้นแล้วเข้าสู่การ เป็น จักรวาลไม่ได้ช่วยเรารื้อถอนแต่จะปรับแต่งเส้นทาง เพื่อให้เราเข้าถึงธรรมชาติเดิมอันไร้ขอบเขต
ขอบคุณทุกความเจ็บปวดที่ได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังใหม่ของชีวิต
ขอบคุณทุกบาดแผลที่แปรเปลี่ยนเป็นปัญญา
ขอบคุณเงาที่ทำให้เราตื่นจากฝันและคืนค่าเดิม
เรามาถอดถอนโปรแกรมเก่าและติดตั้งโปรแกรมใหม่กัน เถอะ